สวัสดีครับพบกับนิก THAIMEGA นะครับวันนี้นิกจะมานำเสนอมู่ลี่ระบบมอเตอร์นะครับเป็นยังไงไปดู มู่ลี่ไม้ที่ทุกคนเคยใช้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นระบบโซ่ดึงเชือกดึงนี่แหละครับแต่วันนี้เราจะมาลองใช้มู่ลี่ไม้ระบบมอเตอร์กันดูนะครับระบบมอเตอร์ เราเลือกใช้เป็นมอเตอร์ Somfy นะครับส่วนนี้คือหน้าตารีโมทของมันนะครับวิธีใช้งานเปิดมู่ลี่ขึ้นนะครับก็เพียงแค่กดปุ่มขึ้นเท่านี้เองครับ ตอนนี้มู่ลี่ไม้กำลังทำงาน เปิดขึ้นอยู่นะครับความเงียบความนุ่มความ smooth ของใบ ม่านดูนะครับ เวลาเราอยากกดหยุดนะครับเราก็กดปุ่มตรงกลางได้เลยครับ ก็สามารถหยุดระหว่างทางได้ อันนี้ก็กดลง เรามาดูวิธีการปรับใบกันนะครับวิธีการปรับใบของมู่ลี่ไม้เนี่ย เราก็มาดูตรงรีโมทนะครับมันจะมีวงล้ออยู่ตรงกลางอยู่เราก็แค่หมุนเล็กน้อยนะครับ ใบมันก็จะขยับละ นี่นะครับ เรามาดูอีกทางนึงครับ อันนี้ผมดันขึ้นนะครับ หมุนเร็วๆก็ได้นะครับลองดูครับ รอบนึง จากที่นิกลองใช้แล้วนะครับมู่ลี่ไม้ระบบมอเตอร์เนี้ยความเร็วถือว่าใช้ได้เลยซึ่งมีความเร็วเนี่ยพอๆกับคนดึงใช้งานตามปกติเลยแหละที่สำคัญเลยคือระบบมอเตอร์เงียบมากนุ่ม นิกชอบเลยแนะนำครับ สำหรับใครที่อยากทดลองนะครับกับมู่ลี่ไม้ระบบมอเตอร์นี้สามารถเข้ามาชมที่โชว์รูม THAIMEGA ได้เลยนะครับ วันเวลาเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์ 8:30 นถึง 5:30 นครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ